สวัสดีค่ะทุกคน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขับเคลื่อนท่านนะคะ ในพระนามพระเยซู เอเมน ค่ะ ในครั้งก่อนๆที่เมฆได้มาเล่าถึง ช่วงเวลาที่เมฆได้ หลงไปจากทางของพระเจ้านะคะ สิ่งต่างๆ ความสูญเสียต่างๆที่เกิดขึ้น คือความพินาศทั้งหมดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า ถึงแม้พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ตีสอนเมฆเพื่อให้เมฆได้ไปรู้ว่า สิ่งที่เมฆไปเจอนั้นน่ะ มีอะไรบ้าง แต่ ความพินาศความสูญเสียที่เกิดขึ้นน่ะ ไม่ได้มาจากพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ ทำให้เกิด ไม่ได้เป็นผู้ทำ กับเมฆกับชีวิตเมฆนะคะ ไม่ได้เป็นผู้ทำกับชีวิตเรา แต่ผู้ที่ทำกับชีวิตเราก็คือศัตรูของพระเจ้า ในเมื่อเราเลือกเราตัดสินใจที่จะไปจากทางของพระเจ้า พระองค์ก็ปล่อยเรา ให้เราคือเราเลือกเองปล่อยเรา และเราก็ได้รู้ ในสิ่งที่เราได้ไปพบเจอมาต่างๆนะคะ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ข้อที่ 19 ถ้าท่านลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และไปติดตามพระอื่น และปรนนิบัตินมัสการพระเหล่านั้น ข้าพเจ้าขอยืนยันต่อท่านในวันนี้ว่า ท่านจะต้องพินาศแน่นอน นี่ก็ ยืนยันร่วมกับโมเสสนะคะ โดยพระเจ้าว่าความพินาศ เกิดขึ้นแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ใน ระหว่างนั้นที่เมฆ ได้ออกไปได้ลงไปจากทางของพระเจ้า เมฆก็ไปอยู่ในทางของที่เมฆเคยเชื่อเดิมมาตั้งแต่เด็กนะคะ คือเมฆไปอยู่ใน ก็คืออยู่กับกลุ่ม ก็คือผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้เชื่อ ไม่ได้อยู่ในทางของพระเจ้า เรียนก็เรียนในโรงเรียนที่เขาสอนในทางของ อีกทางหนึ่ง เป็นอีกศาสนาเป็นศาสนาหนึ่งนะคะ แล้วเราก็อยู่ใน พิธีกรรมกับกลุ่มเพื่อนฝูงที่เขาทำพิธีกรรมต่างๆ ตามสิ่งที่เขาทำปฏิบัติกันมานี่ก็ร่วมทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ไป ที่เขาจะต้องทำ ก็จะมีช่วงเวลาที่ ก็จะมี รูปเคารพ ตัวเมฆเองก็เคยที่จะใส่ เอาไว้เป็นรูปเคารพเป็นเครื่องรางเป็นรูปเคารพเป็นอะไรต่างๆตามความเชื่อที่เมฆได้ ได้หลงไป เป็น รูปภาพ รูปหล่อรูปปั้นอะไรต่างๆรวมถึงการนำสิ่งที่ สร้างขึ้นมาเป็น เหมือนเป็นตุ๊กตาเป็นอะไรบางอย่างที่เขาก็สร้างมาแล้วเราล่อลวงเราให้เราไปเชื่อคือ เมย์จะบอกว่าในสิ่งพวกนี้นะคะที่เป็นรูปเคารพต่างๆเป็นเครื่องรางของขลังต่างๆเนี่ย มันก็เป็นแค่ หินเป็นแค่ดินเป็นแค่อะไรที่ปั้นนำมาปั้นขึ้นมาแค่นั้นแต่ว่า ในส่วนของฝ่าย วิญญาณที่เรามองไม่เห็นเนี่ยฤทธิเดชของอำนาจมืดเนี่ยมีอยู่จริงมันสามารถทำให้เราเนี่ยได้รับ เหมือนเรา ถ้าในคำพูดของอีกทางหนึ่งก็จะบอก โชคลาภโชคดีอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถทำให้เราเชื่อไปอย่างนั้นได้มันสามารถมีฤทธิ์เดชทำให้เราได้รับ ความโชคดีหรือได้รับโชคลาภอะไรต่างๆแบบนั้นได้จริงๆมันก็เลยทำให้เราเชื่อไปว่าสิ่งนั้นน่ะศักดิ์สิทธิ์จริง นี่คือ กลวิธีอุบายของ มารซาตาน ที่มาล่อลวงเราวิธีหนึ่งนะคะ เมย์ก็เคย บูชาสิ่งพวกนี้เหมือนกันนำมาห้อยกับตัวเองเหมือนกันนะคะโดยก็เชื่อไปทางนั้น ถึง ขนาดเข้าไปร่วมพิธีเหมือนอยู่ในสถานที่ปฏิบัติ ของอีกฝั่งหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่า เราก็อยู่กับเพื่อนเราก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนซึ่งเราก็พยายามที่จะ ให้รู้ลึกเข้าไปในทางนั้นแต่ ที่สุดแล้วก็อย่างที่ไม่เคยเป็นพยานในตั้งแต่คำพยานแรกนะคะว่าที่สุดแล้วว่าเราเองเราก็รู้ว่าเหมือนมันไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็พยายามที่จะเข้าไปลึก ที่ จะแสวงหาที่จะค้นหาพยายามที่จะเข้าไปให้ลึกในทางนั้นนะคะแต่ว่าก็ในที่สุดก็รู้ว่า ความจริงก็อยู่ที่พระเจ้าพระเยซูเพียงผู้เดียวนะคะ แต่ว่าในเรื่องของ รูปเคารพก็ ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่เรานำมาบูชาหรือว่าเป็น รูปทรง เป็นอะไรแบบนี้แต่ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การที่เราให้สิ่งไหน มา อยู่เหนือเราควบคุมเรา มากกว่าพระเจ้า ถ้าเรา ติดหนังเราดูหนังแบบนี้ค่ะเราดูหนังเราก็ดู หนังไปเรื่อยติดการ์ตูนดูการ์ตูนไปเรื่อยติดเกมเล่นเกมไปเรื่อยสิ่งพวกนี้ก็เป็นรูปเคารพ เหมือนกัน ก็คือเราไปให้ ใจเราที่ไปอยู่กับสิ่งพวกนั้น ให้เวลากับพวกนั้น อย่างเงี้ยค่ะก็ หรือว่าสิ่งที่เรา ให้เวลาไปกับการ ทำธุรกิจ หาเงินทองเพื่อที่จะได้มาซึ่ง ความมั่งคั่งต่างๆเนี่ยค่ะก็ การรักเงินทองก็เป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด ทั้งหมดคือทั้งหมดทั้งหมดคือไม่ใช่แค่บางสิ่งรากเหง้าก็รากเหง้าคือต้นเหตุรากเหง้าคือเค้าโครงเดิมเค้าเดิม รากเหง้าจะเป็นร่องรอย เหมือนเราถ้าเรารักเงินทอง เราก็จะมีรากเหง้าที่ จะเป็นร่องรอยเป็นเค้าโครงเดิมเป็นต้นเหตุให้เรา ออกไป ทำให้เกิดความ เห็นแก่ตัว ทำให้เกิดความ อิจฉาริษยา ทำให้เกิดความ ทะเยอทะยานทำให้เกิดความ โลภ ที่เราต้องการที่อยากจะ ได้มาที่เราอยากจะมี เมื่อเราเกิดความโลภมันก็จะเป็น เหตุให้เราออกจากความเชื่อของพระเจ้า ทรัพย์สมบัติ ของเราอยู่ที่ไหน ใจของเราก็อยู่ที่นั่น ในวันนี้ถ้าเราให้ ใจของเราไปอยู่กับรูปเคารพต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปเคารพบูชาที่เราจะมองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นรูปปั้น เป็นเครื่องรางเป็นอะไรก็ตามหรือว่าจะเป็นการดำเนินชีวิต ด้วยการอยู่กับสิ่งต่างๆก็ตาม อาจจะติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งติดเล่น โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตติดเล่น อะไรพวกนี้ค่ะ คือการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป ซึ่ง การที่เราดูหนัง การที่เรา เล่นเกมหรืออะไร แบบนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปติดอยู่กับสิ่งนั้นมากๆ ติดละครดูละคร ซึ่งจริงๆแล้ว หนังบางเรื่อง และพวกละครก็ จะอยู่ในการล่อลวงที่ไม่ใช่ทางของพระเจ้า ก็จะเป็น เรื่องราวที่สร้างขึ้นมา มีเหตุคือเหตุการณ์ มีคำพูด มีการ กระทำที่ไม่ใช่ทางของพระเจ้าเลยนะคะ แต่ ถ้าเราได้ดูเราเลือกดูหนังที่มันไม่ใช่ที่ สิ่งที่ ถ้าเราเลือกดูหนังที่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ชอบธรรม ก็สามารถที่จะดูได้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะ พระเจ้าก็ให้จริงๆพระเจ้าก็ให้เราได้มีการพักผ่อน ให้เราได้มีการบันเทิงของเรา ไม่ว่าจะเป็นการกินการดื่ม นี่ก็เป็นของขวัญที่พระบิดาทรงประทานให้กับเรา เราชอบ เป็นเหมือนเป็นรางวัลในการดำเนินชีวิตในการทำงานของเราในแต่ละวัน แต่ การดื่มนี่ไม่ได้หมายถึงว่าดื่มสังสรรค์มึนเมานะคะ แต่หมายถึงว่าการที่เราได้กินดื่มเป็นอาหารฝ่ายร่างกายที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเรา หรือว่าถ้าอย่างจริงๆแม่ก็เคยไปดูหนัง ก่อนที่จะไปดูหนังแม่ก็จะ ขอพระเจ้าให้ บอกพระเจ้าให้เป็นผู้พาแม่ไปดูหนัง ก็ให้เราไปดูด้วยกันเนี้ยค่ะ แล้ว ก็คือพระเจ้าก็ในระหว่างที่ แต่หนังที่แม่ไปดูที่พระเจ้าพาไปดูนั้นก็จะเป็น เหมือนเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆที่เขาทำเป็นแอนิเมชันแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบหนังน่ารักน่ารักแบบนี้ที่เมฆได้ไปดู เขาก็จะ พระองค์ก็จะระหว่างที่ เราก็ต้องยืนทำความเคารพใน ก่อนที่หนังจะเริ่มใช่ไหมคะ ในระหว่างนั้นพระเจ้าก็สัมผัสเมฆให้เมฆได้รู้ว่า พระองค์พามาดูแล้ว แล้วพระองค์ก็ดูอยู่ด้วยกันกับเรา ในวันนั้นเมฆก็ได้ดู หนังอย่างมีความสุขแล้วก็หวานชื่นมาก เหมือนเราได้ ดูหนังกับคนรักของเรา ตั๋วใบนั้นเมฆก็ยังเก็บไปอยู่ ซึ่งเป็นอะไรที่ พระเจ้าก็รักเรา พระเจ้าก็รู้ถึงความ ต้องการในจิตใจของเราว่า คือเราไม่ได้อยู่ กับ ความรู้ไม่ได้อยู่ในฝ่ายวิญญาณที่ เป็นเหมือนฟาริสีที่เอาหลักความรู้มา แต่ว่า พระเจ้ามี ความรู้สึกมีอารมณ์เหมือนกับเราที่เป็นมนุษย์ พระเจ้าก็สร้างเรามาตามพระฉายาของพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เรามีพระลักษณะเดียวกับพระเจ้า พระเจ้ามี อารมณ์โกรธ มีอารมณ์รัก พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้า มีพอใจไม่พอใจ ชอบใจไม่ชอบใจ ก็เป็นเหมือนเราที่มนุษย์สร้างที่พระเจ้าสร้างเราขึ้นมา ก็มี ความรู้สึกแบบนั้น พระเยซูเสด็จ ลงมา บังเกิดเป็นพระเจ้าที่ลงมาบังเกิดในสภาพมนุษย์ พระองค์ก็มีอารมณ์เหมือนกับมนุษย์ เหมือนกับเราปกติ ก็มีโกรธ มีดีใจ มีเสียใจ มีร้องไห้ มีหิว มีอิ่ม มีเพลีย ง่วงนอน นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ แม่ขอหนุนใจให้ ทุกท่านนะคะ แสวงหา แผ่นดินของพระเจ้าก่อน แสวงหาความชอบธรรมของพระองค์ก่อนนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงนำเราว่าเราควรจะต้องทำสิ่งไหน ทำอะไร อะไรทำได้ อะไรไม่ควรทำ ถ้าเรายอมจำนน เราตอบสนองต่อการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าได้นะคะ 1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 21 ลูกทั้งหลายเอ๋ยจงรักษาตัวให้พ้นจากรูปเคารพ ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ เอเมนค่ะ